Google นะครับได้โชว์ความฉลาดล้ำของ AI ที่ชื่อว่า Gemini 2.0 Flash นะครับ นี่คือ AI ที่ใช้สร้างภาพนะครับหรือว่า Image Generator ที่มีฝีมือระดับขั้นเทพ น่าใช้มากๆ Gemini 2.0 Flash ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เอาไว้ทำด้าน Image Generator โดยเฉพาะก็คือมันก็จะเป็นเหมือน AI ตัวอื่นๆที่เราสามารถ prompt เข้าไปใช่ไหมครับพิมพ์ prompt เข้าไปว่าช่วยสร้างภาพแบบนี้แบบนี้ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนในยุคของ prompt generation แรกๆเนี่ยนะฮะ ยิ่งแบบว่าอะไร Midjourney อะไรเงี้ยนะฮะหรือว่า หลายๆตัวที่เรามีอยู่ส่วนใหญ่ AI ในยุคนั้นยังไม่มีหน่วยความจำสั้นยาวเลยมันก็จะสามารถว่ารับคำสั่งเราได้ทีละคำสั่งสมมติเราสั่งให้วาดรูปรูปหนึ่งนะฮะ เราพิมพ์คำสั่ง prompt ลงไป มันก็จะวาดรูปหรือว่า create รูปนั้นขึ้นมาสร้างรูปนั้นขึ้นมาช่วงนั้นอ่ะผมมีความต้องการว่าเฮ้ย รูปที่มันสร้างเนี่ยโอเคแล้ว ขอปรับแต่งตรงนั้นอีกนิดนึงได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องสร้างใหม่เลย แล้วพอเราไปใช้คำสั่งเดิมต่อให้เราใช้ตัวหนังสือ prompt เหมือนเดิมเลยนะ gen ใหม่ รูปไม่เหมือนเดิม รูปไม่ซ้ำจะแก้ไขภาพเดิมเนี่ยทำไม่ได้ละต้องมาใช้เทคนิค Photoshop ทำกันเอาเอง กาลเวลาผ่านไปนะฮะ AI ก็ฉลาดมากยิ่งขึ้นตอนนี้ก็มีหน่วยความจำสั้นยาวแล้วอย่าง Gemini เนี่ยนะฮะบางทีคุยกับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ คุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ผมก็แค่รีมายสั้นๆนะบอกว่าเรื่องเดิมที่เราคุยกันเรื่องนี้จุดๆๆเนี่ย เรามาคุยกันต่อผมอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันจำได้หมดเลยนะว่าสัปดาห์ที่แล้วมันคุยอะไรกับผมบ้างอ่ะแล้วมันก็สามารถคุยต่อได้เลยบอกว่าอ๋อเรื่องนั้นเหรอได้เลยมีอ๋อด้วยนะAI มันแบบมีความจำแล้วไงใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้ Gemini 2.0 Flash ที่เป็นตัวสร้างภาพตัวใหม่นี้นะครับมันทำงานได้ดียิ่งขึ้น อันดับแรกคือเราจะสามารถ prompt ด้วยภาษาง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องเปิดเป็นคอร์ส prompt กันเลย นะฮะว่าเฮ้ย คุณจะ prompt ให้ AI ทำได้ตามความต้องการของคุณเนี่ยคุณต้องใช้ภาษาแบบนี้แบบนี้ต้องสอนกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับคุณพิมพ์ไปเลยครับคุณอยากได้อะไรคุณเอาตามความรู้สึกนึกคิดกันเลยเป็นรูปประโยคตามสไตล์คุณเลยอ่ะเหมือนเวลาเราคุยกันกับเพื่อนฮะ มันก็จะเข้าใจสิ่งที่เราต้องการได้โดยง่ายแล้วก็ทำออกมาอย่างในวิดีโอเนี้ยนะฮะเขายกตัวอย่างออกมาเป็นว่าสมมติว่าเขาพิมพ์ขึ้นมาบอกว่าอยากได้เป็นรถออสตินมินินะฮะขึ้นมาสักคันหนึ่งก็สร้างออกมาเป็นออสตินมินิสีฟ้านะครับ แล้วหลังจากนั้น นอกจาก prompt ง่ายได้ภาพออกมาแล้วแล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ สิ่งที่เหลือคือ เราสามารถแก้ไขภาพเดิมได้ด้วยอ่ะ มันคือหน่วยความจำสั้นยาวไงนะฮะเราก็สามารถแบบว่าเฮ้ยรูปเมื่อกี้ ขอเปลี่ยนเป็น convertible หรือว่าเปิดประทุนนะ มันก็สร้างใหม่เลยนะ สร้างรูปขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นรูปเดิมที่เอาหลังคาออก แล้วก็มีแบบตัวหลังคาพับได้อยู่ด้านท้ายรถใช่ไหมฮะ ไม่เอา เอาเป็นสีเหลืองนะเปลี่ยนสีให้ได้ด้วยนะฮะ ก็ได้อีกภาพหนึ่งขึ้นมา ใส่อะไรเข้าไป ใส่อุปกรณ์แคมปิ้งชายหาดเข้าไป ก็เติมเข้าไป เราสามารถ edit ภาพเดิมต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ภาพที่เราต้องการ นี่คือ Image Generator ยุคใหม่เลย ซึ่งผมว่ามันดีมากๆนะครับ จริงๆ อย่างพวก Copilot นะฮะ PC Copilot Plus อะไรเงี้ย ก็ทำแบบนี้ได้นะ คือมันก็มีแบบอะไรเขาเรียกหน่วยความจำสั้นยาว มันจดจำคำสั่งเดิมได้นะฮะ สุดท้ายเราจะบอกว่าเอาให้รถคันนี้ลอยอยู่ในอากาศบินได้นะฮะมันก็ทำออกมาให้นะฮะ หรือ ความสามารถใหม่ต่อมาก็คือ เราสามารถ ให้ภาพสองภาพครับ อย่างตัวอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขามีภาพแมว กับหมอนหนึ่งใบ เขาบอกว่าเอาสองภาพนี้มารวมกันนะฮะ มันก็จะทำออกมาเป็นภาพหมอนที่มีรอยปัก cross stitch นะฮะปักลวดลาย ปักเป็นรูปแมว ซึ่งเป็นแมวตัวเดียวกันกับรูปภาพที่เราให้เป็น reference คือเราไม่ได้ prompt อย่างเดียวแล้ว เราแนบรูปเป็น reference ได้ด้วย บอกว่าเราอยากได้แบบนี้นะ หรือเราลอง combine อย่างอื่นดู เราลอง combine รูปแมวกับตัวสเก็ตบอร์ดดู นะฮะก็ใส่เข้าไป อยากได้ให้เป็นแบบไหนก็พิมพ์ข้อความเติมเข้าไปได้ เพิ่มเข้าไปได้ ออกมาเป็นภาพสเก็ตบอร์ดที่มีสติกเกอร์รูปแมวแปะอยู่ <laughs> แบบนี้ก็ดี ซึ่งมันจะเป็นเทคนิคใหม่ในการทำ image generator ก็คือคุณสามารถใส่ reference เป็นรูปตัวอย่างเข้าไปได้ แล้วมันก็ดัดแปลงจากสิ่งนั้น มันจะทำให้การ prompt เนี่ยมันลดจำนวนลงอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องอธิบายกันเยอะ แค่บอกว่าเอารูปนี้ไปเป็นรูปนี้เดี๋ยวมันทำให้เลยนะครับ อันนี้คือความสามารถใหม่ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นความสามารถใหม่ของ Gemini 2.0 Flash นั่นก็คือมันสามารถอ่าน text หรือว่าข้อความที่อยู่ในภาพได้ด้วย เขายกตัวอย่างโดยการบอกว่าเขามีภาพกล่องกระดาษอยู่กล่องใบหนึ่ง มองไม่เห็นนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดฝาออกมา แล้วอยู่ในมุมที่ไม่สามารถเห็นของในกล่องได้ด้วยนะครับ ว่ากล่องนั้นคือกล่องอะไร แต่ข้างกล่องเนี่ยมีการเขียนข้อความลงไปว่า Old Electronics ก็คือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆ ใช่ไหมฮะ ทีนี้เราสามารถใช้ภาพนี้เป็น reference แล้วก็บอกกับ Gemini 2.0 Flash บอกว่า เราต้องการภาพกล่องนี้ แต่มองลงมาจากด้านบนแล้วเปิดฝากล่องดูด้วย เพราะว่าอยากจะเห็นของที่อยู่ในกล่อง นี่คือความสามารถใหม่ครับ คือ AI สามารถอ่านแค่ตัวหนังสือในข้างๆกล่องว่าแบบมันเป็นเครื่องไฟฟ้าเก่า แล้ว AI ก็เอากล่องเท่าเดิมเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วบิดมุม บิดมุมเป็นด้านบน ซึ่งสามารถเปิดฝามาเห็นได้ แล้วก็สร้างสิ่งที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า ลงไปในกล่องนั้น สุดยอดนะ ฉลาดมากนะฮะ เรียกว่าเป็นความฉลาดล้ำเลยทีเดียว โดยที่เราไม่ต้องเขียน prompt อะไรบอกเยอะแยะเลยนะว่าข้างในจะต้องเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เราให้อิสระเขาเลย ให้ขอให้มันเป็นเครื่องไฟฟ้าเก่าอะไรก็ได้นะฮะ ซึ่งสุดยอดนะ ตัวนี้เนี่ย Google เรียก ฟังก์ชันนี้ว่า Gemini 2.0 Flash นะครับ ซึ่งน่าจะใช้ได้เร็วๆนี้นะครับ หลายคนที่ชอบใช้ Gemini อย่างผมเองก็ชอบใช้ Gemini นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็น AI ที่คุยด้วยง่ายดีแล้วถามอะไรก็ได้นะฮะ แล้วเป็น AI ที่ บางเรื่องไม่รู้ก็บอกไม่รู้ คือแทนที่จะ อย่าง ChatGPT อ่ะผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ อะไรที่มันไม่รู้มันเสือกไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้มาตอบเราอ่ะ ซึ่งอันนั้นอ่ะเราไม่ต้องการ communication แบบมั่วๆ ไม่รู้ก็บอกไม่รู้เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นเองอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งดีมากเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า Gemini จะพัฒนาต่อไปอีก จะมีเรื่องของการทำงานร่วมกับคน หรือว่า co-create with AI อีกหน่อยเนี่ยเราจะต้องสั่งงาน AI ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม นี่คือความก้าวหน้าของ AI ทางฝั่ง Google ครับ Gemini 2.0 Flash